คุณเคยเห็นสุนัขตำรวจเห่าไม่หยุดจนทุกคนช็อกหรือไม่ หญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งทำให้สุนัขเห่าดังต่อเนื่องกว่า สามสิบ นาที แต่เมื่อความจริงปรากฏ ทุกคนถึงกับหยุดหายใจ สิ่งที่อยู่ในมือเธอ จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณคิดว่ารู้ไปตลอดกาล คุณกล้าเปิดใจดูความลับนี้จนจบหรือไม่ อย่าพลาด เพราะความลึกลับที่คุณกำลังจะเห็น อาจทำให้คุณตกตะลึงเกินกว่าจะเชื่อ สุนัขตำรวจตัวหนึ่งยืนอยู่ข้างถนน มันเห่าผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ไม่หยุด เสียงเห่าดังก้องไปทั่วบริเวณ ผู้หญิงนั้นก้าวช้า ฮ่าฮ่า และสายตาของเธอสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว ผู้คนที่เดินผ่านมองไปด้วยความสงสัย สุนัขยังคงเห่าดังไม่มีท่าทีจะหยุด กลิ่นฝนที่เพิ่งตกชื้นพื้นถนน ทำให้บรรยากาศรอบตัวเย็นยะเยือก หญิงตั้งครรภ์หันไปมองรอบตัว รู้สึกถึงความกดดันบางอย่าง มือของเธอสั่นเล็กน้อย และหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า คนรอบข้างเริ่มกระซิบกัน บางคนก้าวเข้ามาใกล้เพื่อดูเหตุการณ์ แต่สุนัขยังคงเห่าไม่หยุด เหมือนมันกำลังเตือนบางสิ่งที่ผู้คนไม่สามารถเห็น เวลาเดินผ่านไปสิบนาที แล้วยี่สิบนาที ผู้หญิงเริ่มล้มตัวลงกับพื้น แต่สุนัขยังเฝ้าไม่ลดความรุนแรงของเสียง ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาด เหมือนมีสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า ลมหนาวพัดผ่านร่างกายของทุกคน ทำให้ขนลุกซู่ ผ่านไปสามสิบนาที ความจริงเริ่มปรากฏ ทุกสายตาหันไปมองอย่างตกใจ สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อของหญิงตั้งครรภ์ทำให้ทุกคนช็อกจนพูดไม่ออก สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อของหญิงตั้งครรภ์คือกระเป๋าใบเล็ก แต่ภายในกระเป๋ามีบางสิ่งที่ไม่ธรรมดา ผู้คนเริ่มเข้ามาใกล้ด้วยความสงสัยและหวาดกลัว สุนัขตำรวจยังคงเห่าดังไม่หยุด เหมือนมันรู้ดีว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ควรถูกเปิดเผย หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆเอื้อมมือไปที่กระเป๋า ใบหน้าของเธอสั่นด้วยความกลัว มือของเธอปล่อยความร้อนออกมา ผู้คนรอบข้างก้าวถอยหลัง ทุกเสียงรอบตัวเงียบลง ยกเว้นเสียงเห่าสุนัขที่ยังดังก้อง เมื่อเธอเปิดกระเป๋า ทุกคนแทบหยุดหายใจ ในกระเป๋ามีวัตถุแปลกประหลาดสีเงินมันวาว มันเหมือนกล่องเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ แสงสะท้อนจากกล่องทำให้ทุกคนมองเห็นรอยแกะสลักแปลก ฮ่าฮ่า สุนัขกระโดดขึ้นไปใกล้กล่อง เห่าอย่างรุนแรงเหมือนเตือนภัย หญิงตั้งครรภ์ก้าวถอยหลัง แต่สายตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความตั้งใจ ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะกลัวสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ลมพัดแรงขึ้น ฝนเริ่มตกปรอย ฮ่าฮ่า บรรยากาศรอบตัวเย็นยะเยือก เหมือนทุกสิ่งกำลังจับตามอง เสียงหัวใจเต้นแรงก้องในหูของทุกคน หญิงตั้งครรภ์หยิบกล่องออกจากกระเป๋าอย่างช้า ฮ่าฮ่า แล้วค่อยๆเปิดฝา ความมืดรอบตัวเหมือนถูกดูดเข้าไปในความเงียบ ทุกสายตาจ้องไปที่กล่องด้วยความหวาดกลัว สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ทุกคนแข็งทื่อ มันไม่ใช่สิ่งของธรรมดา แต่เหมือนเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ไม่คุ้นเคย มีสัญลักษณ์แปลกประหลาดแกะสลักอยู่ทั่ว สุนัขเห่าแรงขึ้นราวกับรับรู้ถึงอันตราย หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆยกกล่องขึ้นเหนือหัว เหมือนกำลังเตรียมจะเปิดเผยความลับครั้งใหญ่ ทันใดนั้นแสงจากกล่องส่องออกมา เหมือนมีพลังบางอย่างกระจายรอบตัว ผู้คนต่างก้าวถอยหลัง บางคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว แม้แต่ฝนก็เหมือนหยุดตกชั่วขณะ เสียงเห่าสุนัขกลับกลายเป็นเสียงเตือนสุดขีด ทุกคนรู้สึกถึงความผิดปกติ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆหมุนกล่องไปทางผู้คน และในวินาทีถัดมา ความจริงที่แท้จริงของกล่องนั้นเริ่มปรากฏ แสงจากกล่องส่องลงบนพื้นถนน ลวดลายบนพื้นเหมือนมีชีวิต หญิงตั้งครรภ์ก้มมองกล่องด้วยสายตาเหม่อลอย สุนัขตำรวจยังคงเห่าอย่างบ้าคลั่ง เสียงเห่าและแสงสะท้อนทำให้ทุกคนรู้สึกเวียนหัว ทุกคนเริ่มสังเกตเห็นกลิ่นแปลก ฮ่าฮ่า เหมือนกลิ่นโลหะและดินผสมกัน หัวใจของทุกคนเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆยกกล่องขึ้นเหนือศีรษะ มือของเธอสั่นแต่สายตายังคงมั่นคง ทันใดนั้นกล่องเปิดออกเอง เหมือนมีแรงบางอย่างจากข้างใน แสงสว่างพุ่งออกมาส่องทั่วบริเวณ ผู้คนต่างก้มตัวป้องตา สุนัขหันตัววิ่งรอบกล่องแล้วเห่าดังกึกก้อง ภายในกล่องมีวัตถุคล้ายจอขนาดเล็ก แต่บนจอมีภาพของสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จัก ภาพเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต และภาพเหล่านั้นเริ่มสะท้อนไปยังผู้คนรอบตัว เหมือนทุกคนกำลังถูกดึงเข้าไปในโลกอีกมิติ หญิงตั้งครรภ์เริ่มพูด แต่เสียงเธอเบาเกินกว่าคนอื่นจะได้ยิน ทุกคนก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัว ลมหนาวพัดแรงขึ้น ฝนเริ่มตกหนัก แต่ไม่มีใครสนใจความเปียกชื้น สุนัขตำรวจหยุดเห่า มันจ้องไปที่หญิงตั้งครรภ์ด้วยสายตาแปลกประหลาด เหมือนมันรู้ว่าความลับครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความเย็นแปลกประหลาด เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆก้าวไปข้างหน้า กล่องส่องแสงแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทุกคนไม่กล้าขัดขวาง เพราะกลัวว่าถ้ารบกวนอะไรบางอย่าง ผลลัพธ์อาจเป็นอันตรายเกินคาด ทันใดนั้นภาพบนจอในกล่องเริ่มเปลี่ยน มีร่างคนและสัตว์แปลกๆ ปรากฏ ทุกสิ่งเคลื่อนไหวอย่างเร็ว ผู้คนก้าวถอยหลังด้วยความตื่นตระหนก หญิงตั้งครรภ์ยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ราวกับเธอเข้าใจความลับทั้งหมด แสงจากกล่องสว่างจ้าเกินกว่าตาจะมอง ผู้คนรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด เสียงเห่าสุนัขเปลี่ยนเป็นคำเตือนชัดเจน และทันใดนั้นทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหว เหมือนโลกรอบตัวแข็งตัว หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆเปิดปากพูดคำเดียว เสียงของเธอก้องไปทั่วบริเวณ ทำให้ทุกคนรู้สึกสะพรึง ความจริงที่เธอซ่อนอยู่จะเปลี่ยนทุกอย่างที่พวกเขารู้ และทุกสายตาจับจ้องไปที่กล่องด้วยความหวาดกลัว แสงเริ่มสลายเป็นประกายเล็ก ฮ่าฮ่า และจากประกายเหล่านั้น บางสิ่งเคลื่อนออกมาช้า ฮ่าฮ่า ผู้คนก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัว แต่หญิงตั้งครรภ์ยืนหยัด และสุนัขยังคงจ้องกล่องโดยไม่กระพริบตา ประกายเล็กๆค่อยๆรวมตัวเป็นรูปร่างที่ชัดเจนขึ้น มันเหมือนร่างเงามนุษย์แต่ผิดรูป ทุกคนก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัว ฝนยังตกหนัก แต่ไม่มีใครสนใจความเปียกชื้น หัวใจทุกคนเต้นแรงเหมือนจะหยุดเต้น หญิงตั้งครรภ์ยืนนิ่ง ดวงตาเธอส่องประกายแปลกประหลาด เหมือนเธอสามารถมองทะลุไปถึงจิตใจของทุกคน สุนัขตำรวจเอนตัวต่ำ และเห่าดังสุดเสียง ราวกับกำลังปกป้องทุกคนจากสิ่งที่กำลังจะเกิด ร่างเงาจากประกายเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ผู้คนเริ่มสั่น บางคนกรีดร้อง บางคนแข็งทื่ออยู่กับที่ ทุกเสียงในบริเวณเหมือนถูกกลืนหายไป หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆยกมือขึ้น ร่างเงาหยุดเคลื่อนไหวชั่วขณะ ทุกคนรู้สึกถึงความเงียบอันน่ากลัว ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้และฝุ่นละอองหมุนวนรอบกล่อง ประกายแสงจากกล่องเริ่มส่องเข้าตาทุกคนจนตาพร่า ทันใดนั้นร่างเงาเริ่มพูด เสียงเหมือนหลายเสียงผสมกัน และทุกคำพูดสั่นสะเทือนร่างกายของผู้คน ผู้คนล้มตัวลงกับพื้น บางคนกรีดร้องไม่หยุด แต่หญิงตั้งครรภ์ยืนมั่นคง เหมือนเธอเป็นกุญแจที่ควบคุมทุกสิ่ง ประกายแสงจากกล่องกระจายไปทั่ว ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ถนนกล้องไฟฟ้าต้นไม้ ทุกอย่างเหมือนถูกดูดเข้าไปในมิติอื่น สุนัขตำรวจเห่าดังกว่าเดิม แต่ร่างเงากลับหันไปมองสุนัขด้วยสายตานิ่งเฉย หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆก้าวไปข้างหน้า ร่างเงาคล้อยตามเธอ ทุกคนแทบมองไม่เห็นเงาเดิมของสิ่งรอบตัว ฝนและลมเหมือนหยุดเคลื่อนไหวชั่วคราว ทุกสายตาจับจ้องไปที่หญิงตั้งครรภ์และกล่อง และในวินาทีต่อมา ประกายแสงจากกล่องสว่างจ้าเกินกว่าที่จะมองเห็น กล่องเริ่มสั่นแรง ร่างเงาหายไปภายในแสง หญิงตั้งครรภ์ยกกล่องขึ้นเหนือศีรษะ แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจน เหมือนคำเตือนจากอีกโลก ทุกคนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้า และหัวใจเหมือนหยุดเต้น ทันใดนั้นกล่องเปิดออกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีประกายออกมา แทนที่ด้วยความมืดสนิท ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกกลืนหาย และในความเงียบนั้น หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ราวกับรู้ความลับทั้งหมด และความลับนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล ความมืดที่ออกมาจากกล่องค่อยๆแผ่ขยาย รอบตัวทุกคนเหมือนถูกดูดเข้าไปในเงามืด ฝนตกหนักและลมพัดแรง แต่ทุกเสียงเหมือนถูกกลืนหาย ผู้คนแข็งทื่ออยู่กับที่ และหัวใจทุกคนเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ หญิงตั้งครรภ์ก้าวช้า ฮ่าฮ่า มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่สายตายังคงมั่นคง สุนัขตำรวจเอนตัวต่ำ และเห่าดังไม่หยุด เหมือนมันรู้สึกถึงสิ่งที่กำลังจะเกิด ทันใดนั้นกล่องส่งเสียงดังขึ้น เสียงเหมือนโลหะกระทบกันหลายชิ้น ผู้คนก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัว หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆเอื้อมมือเข้าไปในกล่อง ร่างกายของเธอสั่นด้วยความตื่นเต้นและกลัว เมื่อเธอหยิบสิ่งที่อยู่ภายในออกมา ทุกคนแทบหยุดหายใจ มันคือวัตถุลึกลับสีเงินมันวาว มีรอยแกะสลักและสัญลักษณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ประกายเล็กๆเริ่มแผ่กระจายออกมาจากวัตถุ ทำให้เงาของผู้คนบิดเบี้ยวและยาวขึ้น หญิงตั้งครรภ์ยกวัตถุขึ้นเหนือศีรษะ แสงส่องเข้าตาทุกคนจนแทบไม่เห็นอะไร สุนัขเห่าแรงขึ้นเป็นสองเท่า ผู้คนก้าวถอยหลัง บางคนล้มลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นวัตถุในมือของหญิงตั้งครรภ์ส่องแสงเจิดจ้า และภาพบางอย่างปรากฏในอากาศ ร่างเงาที่เคยอยู่ในกล่องกลับปรากฏเต็มตัว ทุกคนเห็นอย่างชัดเจน มันเหมือนเงามนุษย์แต่ผิดรูป มีดวงตาที่เรืองแสงสีแดง และรอยยิ้มที่น่ากลัวจนไม่มีใครกล้ามอง หญิงตั้งครรภ์พูดออกมา เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจน ความจริงทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผย ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนมีมือบางอย่างกดทับบนอก ประกายจากวัตถุเริ่มรวมตัว ร่างเงาเคลื่อนเข้าหาหญิงตั้งครรภ์ ฝนและลมเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ทุกเสียงรอบตัวหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงและเสียงเห่าสุนัข ทันใดนั้นวัตถุในมือของหญิงตั้งครรภ์ระเบิดเป็นแสงสว่าง ผู้คนปิดตาไม่ทัน เมื่อแสงจางลง ทุกอย่างรอบตัวกลับเป็นปกติ แต่กล่องและร่างเงาหายไป หญิงตั้งครรภ์ยืนอยู่เพียงลำพัง และยิ้มบางๆราวกับรู้ความลับทั้งหมด ผู้คนไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เห็น สุนัขตำรวจค่อยๆ นิ่ง แต่สายตาของมันยังจับจ้องหญิงตั้งครรภ์ เหมือนรับรู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล และในความเงียบ ทุกคนเริ่มตระหนักว่า สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้น อาจไม่ใช่ความจริงเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความลับอันยิ่งใหญ่ ที่ยังรอการเปิดเผยต่อไป หญิงตั้งครรภ์ก้าวช้าๆไปยังกลางถนน สายฝนตกลงมาอย่างแรง แต่ร่างของเธอกลับไม่เปียก สุนัขตำรวจยังคงยืนอยู่ข้างเธอ เห่าดังก้องราวกับเตือนภัยต่อบางสิ่งที่กำลังจะเกิด ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ หัวใจของทุกคนเต้นแรง เหมือนจะหลุดออกจากอก ผู้คนเริ่มกระซิบกันด้วยความหวาดกลัว บางคนอยากวิ่งหนี แต่เท้าเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หญิงตั้งครรภ์หยุดยืน มือข้างหนึ่งยกกล่องขึ้นเหนือศีรษะ อีกข้างหนึ่งเกื้อมไปแตะประกายแสงที่ยังล่องลอยอยู่ ทันใดนั้นเสียงเบาๆดังขึ้น แต่ทุกคนได้ยินชัดเจน ถึงเวลาที่ความจริงต้องปรากฏ ประกายแสงจากกล่องค่อยๆรวมตัว กลายเป็นร่างแสงเล็ก ฮ่าฮ่า เคลื่อนเข้าหาผู้คนทีละคน ผู้คนก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด สุนัขตำรวจเห่าแรงสุดเสียง แต่ร่างแสงกลับนิ่งเฉยไม่หวั่นไหว หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆพูดต่อ เสียงเธอนุ่มนวลแต่แฝงความเย็นเยียบ ทุกสิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ความบังเอิญ และทุกสิ่งที่คุณกลัว เป็นเพียงบททดสอบความกล้าของมนุษย์ ทันใดนั้นกล่องส่องแสงจ้าเกินกว่าที่ทุกคนจะมอง และภาพที่อยู่ภายในเริ่มปรากฏชัดเจน เป็นร่างคนหลายร่าง บางร่างเหมือนมนุษย์ บางร่างเหมือนสัตว์ประหลาด เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและน่ากลัว ผู้คนตะโกนด้วยความหวาดกลัว บางคนล้มตัวลงกับพื้น แต่หญิงตั้งครรภ์ยังคงยืนมั่นคง ร่างของเธอส่องแสงจาง ฮ่าฮ่า และเหมือนเธอสามารถควบคุมสิ่งที่อยู่ในกล่องได้ทั้งหมด สุนัขตำรวจหยุดเห่า มันจ้องไปที่หญิงตั้งครรภ์ด้วยสายตาแน่วแน่ เหมือนรู้ว่าเธอคือกุญแจของทุกสิ่ง ประกายแสงจากกล่องเริ่มรวมตัวเป็นร่างเงาใหญ่ เงานั้นสูงเกือบเท่าตึกสองชั้น ดวงตาเรืองแสงสีแดง และรอยยิ้มที่น่ากลัวกว่าสิ่งใด หญิงตั้งครรภ์ยกมือทั้งสองขึ้น และร่างเงาเริ่มเคลื่อนตัวไปทางผู้คน ฝนและลมเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ทุกเสียงในบริเวณหายไป ผู้คนรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนมีมือบางอย่างบีบอกพวกเขา ทันใดนั้นแสงจากกล่องระเบิดออก ผู้คนปิดตาไม่ทัน เมื่อแสงจางลง ทุกอย่างกลับเงียบสงัด ร่างเงาและกล่องหายไป หญิงตั้งครรภ์ยืนอยู่เพียงลำพัง แต่ดวงตาของเธอส่องประกายลึกลับ ผู้คนเริ่มตระหนักว่าเหตุการณ์นี้เปลี่ยนทุกอย่าง ไม่มีใครสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ สุนัขตำรวจยังคงจ้องหญิงตั้งครรภ์และทุกคนรู้สึกว่า ความลับที่แท้จริงของกล่อง ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมด และบางทีความลับนั้นอาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล หญิงตั้งครรภ์ก้าวช้า ฮ่าฮ่า ฝนหยดหนักลงบนพื้น แต่ร่างของเธอกลับไม่เปียก ดวงตาของเธอส่องประกายลึกลับ สุนัขตำรวจยังคงยืนเฝ้าไม่ไกล เห่าดังเหมือนเตือนภัยต่อสิ่งที่ซ่อนอยู่ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ หัวใจทุกคนเต้นแรง เหมือนจะหลุดออกจากอก ผู้คนเริ่มกระซิบกันด้วยความหวาดกลัว บางคนอยากวิ่งหนี แต่เท้าเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆก้มมองกล่องที่อยู่ในมือ มันไม่มีแสงเหมือนเมื่อก่อน แต่บางอย่างในอากาศทำให้ทุกคนรู้สึกถึงแรงดึงดูด ประกายบางอย่างพุ่งออกมาจากกล่อง เหมือนเรียกพลังที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่รอบตัว ทันใดนั้นเสียงเบาๆดังขึ้น แต่ทุกคนได้ยินชัดเจน ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย กล่องเริ่มสั่นแรง ประกายแสงสีเงินส่องออกมาอีกครั้ง ร่างแสงเล็กๆปรากฏขึ้น ค่อยๆขยายตัวจนกลายเป็นร่างเงาใหญ่ ดวงตาเรืองแสงสีแดง และรอยยิ้มที่น่ากลัวจนไม่มีใครกล้ามอง ผู้คนก้าวถอยหลัง บางคนล้มลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัว ฝนและลมเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงและเสียงเห่าสุนัข หญิงตั้งครรภ์ยกมือขึ้น และร่างเงาเริ่มเคลื่อนตัวไปทางผู้คน แต่ไม่ทำร้ายใคร เหมือนมันรอเพียงคำสั่งจากเธอ แสงจากกล่องสะท้อนบนผิวถนนเปียกฝน ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวบิดเบี้ยวและพร่าเลือน หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆ พูด เสียงเธอนุ่มนวลแต่แฝงความเย็นเยียบ ทุกสิ่งที่คุณเห็น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และทุกสิ่งที่คุณกลัว เป็นบททดสอบของมนุษย์ ทันใดนั้นร่างเงากระพริบตา และในวินาทีนั้น ทุกคนเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในร่างหญิงตั้งครรภ์ กล่องที่เธอถือ ไม่ใช่แค่กล่องธรรมดา มันเป็นกุญแจที่เปิดประตูไปสู่ความจริงที่ทุกคนไม่เคยรู้ ประกายจากกล่องส่องเข้าตาทุกคนจนตาพร่า ผู้คนล้มตัวลงกับพื้น สุนัขตำรวจเห่าแรงสุดเสียง แต่ร่างเงายังคงนิ่งเฉย ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนมีมือบางอย่างบีบอกพวกเขา และแล้วหญิงตั้งครรภ์ค่อยๆยิ้มบาง ฮ่าฮ่ารอยยิ้มที่ผสมทั้งความสงบและความลึกลับ ทุกคนรู้สึกว่าความลับครั้งนี้ ไม่ได้จบเพียงแค่เห็นกล่อง แต่ยังเกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเขาโดยตรง ทันใดนั้นแสงจากกล่องพุ่งออกแรงสุดขีด ทุกคนปิดตาไม่ทัน และเมื่อแสงจางลง หญิงตั้งครรภ์ยังคงยืนอยู่ แต่กล่องและร่างเงาหายไป และในความเงียบนั้น ผู้คนเริ่มตระหนักว่า เหตุการณ์นี้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล แต่บางคนยังเห็นประกายเล็กๆลอยอยู่ในอากาศ เหมือนเตือนว่าความจริงทั้งหมด ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย และบางที ความลับที่แท้จริงของหญิงตั้งครรภ์และกล่องนั้น อาจยังซ่อนอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่ารอวันปรากฏอีกครั้ง หญิงตั้งครรภ์ยังคงยืนอยู่กลางถนน สายฝนตกหนักแต่ร่างของเธอกลับไม่เปียก ดวงตาของเธอส่องประกายลึกลับ เหมือนเธอรับรู้ทุกความคิดของผู้คนรอบตัว สุนัขตำรวจนั่งนิ่งอยู่ข้างเธอ แต่สายตาของมันยังจับจ้องกล่อง เหมือนมันเข้าใจว่าสิ่งนี้สำคัญเกินกว่าจะปล่อยไป ผู้คนรอบข้างยืนนิ่ง ไม่กล้าเคลื่อนไหว แต่หัวใจทุกคนเต้นแรงเหมือนจะระเบิด หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆก้มลง วางกล่องลงบนพื้น มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังคงมั่นคง ประกายแสงสีเงินจากกล่องเริ่มรวมตัว ค่อยๆแผ่ออกเป็นวงกว้าง เหมือนแรงดึงดูดบางอย่างเรียกพลังจากรอบตัว ทันใดนั้นเสียงลึกลับดังขึ้น เป็นเสียงที่ทุกคนได้ยินพร้อมกัน ถึงเวลาแล้ว ความจริงต้องปรากฏ ประกายแสงกระจายตัวสูงขึ้น ร่างแสงเล็กๆ ปรากฏ ค่อยๆขยายตัวจนกลายเป็นร่างเงาขนาดใหญ่ ดวงตาสีแดงส่องประกาย และรอยยิ้มที่น่ากลัวเกินคำบรรยาย หญิงตั้งครรภ์ยกมือขึ้น และร่างเงาเริ่มเคลื่อนตัว ฝนและลมเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงและเสียงเห่าสุนัข ผู้คนก้าวถอยหลัง บางคนล้มตัวลงกับพื้น บางคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว แต่หญิงตั้งครรภ์ยังคงยืนมั่นคง ร่างของเธอส่องแสงจาง ฮ่าฮ่า เหมือนเธอสามารถควบคุมทุกสิ่งที่อยู่ในกล่องได้ ทันใดนั้นกล่องสั่นแรงสุดขีด ประกายแสงส่องออกมาจนแทบมองไม่เห็นอะไร ผู้คนปิดตาไม่ทัน เมื่อแสงจางลง ทุกอย่างกลับเงียบสงัด ร่างเงาและกล่องหายไป หญิงตั้งครรภ์ยืนอยู่เพียงลำพัง ดวงตาของเธอส่องประกายลึกลับ และรอยยิ้มของเธอ ราวกับรู้ความลับทั้งหมดของจักรวาล ผู้คนเริ่มตระหนักว่า เหตุการณ์นี้เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของพวกเขา ไม่มีใครสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ สุนัขตำรวจยังคงจ้องหญิงตั้งครรภ์เหมือนรับรู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล แต่บางคนเริ่มเห็นประกายเล็กๆลอยอยู่ในอากาศ เหมือนเตือนว่าความจริงทั้งหมดยังไม่ได้ถูกเปิดเผย หญิงตั้งครรภ์ยิ้มบางๆอีกครั้ง และก้าวช้าๆไปยังฝั่งถนนอีกด้าน ทุกสายตาตามมอง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ในความมืดและฝน ผู้คนรู้สึกว่าความลับของกล่อง และความลึกลับของหญิงตั้งครรภ์ยังซ่อนอยู่ และบางที เหตุการณ์นี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หญิงตั้งครรภ์ยืนอยู่เพียงลำพัง ฝนเริ่มซาลง แสงจากกล่องหายไปแล้ว แต่ความเงียบและความลึกลับยังคงอยู่รอบตัว ผู้คนรอบข้างเริ่มคลายความหวาดกลัว บางคนค่อยๆยืนขึ้น หัวใจยังเต้นแรงแต่เริ่มรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น สุนัขตำรวจเดินมานั่งใกล้หญิงตั้งครรภ์เหมือนเฝ้าปกป้องเธออย่างไม่ลดละ หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆหยิบกล่องขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เธอปิดฝาแน่น และยิ้มบางๆให้ผู้คน สายตาของเธอสื่อถึงความสงบและความเข้าใจ เหมือนบอกทุกคนว่า ความลับนั้นจบลงด้วยดี ผู้คนเริ่มถอนตัวกลับบ้าน แต่ทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์นี้จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป แม้จะสงบแล้วแต่ความลึกลับยังคงอยู่ในหัวใจ หญิงตั้งครรภ์ก้าวช้า ฮ่าฮ่า สุนัขตำรวจเดินตาม ทั้งสองหายไปในเงามืดของถนน และความลึกลับ ยังคงค้างอยู่ในอากาศ เหมือนเตือนว่า โลกนี้ยังมีสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ และบางความลับ จะไม่ถูกเปิดเผยต่อใครง่าย ฮ่าฮ่า ฝนค่อยๆ หยุด เสียงนกร้องดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ผู้คนกลับไปใช้ชีวิตประจำวัน แต่ทุกสายตา ยังจดจำหญิงตั้งครรภ์และกล่องที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล จบด้วยความสงบ แต่ความลึกลับยังคงอยู่